เช้าวันใหม่ เตรียมพร้อมนะคะ ตอนนี้เวลา 7:19 ไปสนาม มา
เอาข้าวเรียกมาทำตรงนี้
อ๋อโอเค
มาม่าไม่สูงอ่ะ ทำด้านนี้
ท่านนี้ลูก
เฮ้ยพี่ทำไมถึงไม่ดังออกของน้อง ทำไมของน้องมันไม่ดัง
เดี๋ยวรอพี่สลับกัน วอร์มพอลูกไม่ต้องหนัก ทุกคนอาลิน อาลิน เตะให้ฉ่ำเลยนะคะอาลินคะ อาลินมองกล้องเร็ว อาลินมีคู่แล้วนะคะคนอื่นเขายังไม่มีคู่เลยค่ะทำไมปากอย่างนั้น
ใหญ่
โค้ชฟีฟ่า
นี่ไว้ตาสวนน้ำไม่ใช่เหรอ เหรียญทองอะ
เตะให้โลกรู้ว่ายกขาไหว
เตะคูไปเลย เป็นจังหวะเป็นจังหวะป้าเป็นจังหวะไม่ใช่เบิ้ล ฟุตเวิร์ก
เอออย่า
ไม่ใช่ฟุตเวิร์กอะไรทั้งนี้หรอ
ลูกต้องออกเสียงด้วยลูกออกเสียงค่ะออกเสียง
สองทีแล้วก็ footwork แบบนี้นะบิดเอวแบบนี้เลยนะบิดเอวแบบนี้เลย โอ้โหมันใส่ชุดนี้มันผอมว่ะ มันใส่ชุดนี้ก็ผอมว่ะ ชุดนี้ก็ผอมเลย ให้ไวกว่านี้ footwork เร็วดิ1 2เร็ว footwork
เข้าไปถ่ายได้แก้มไป
ขออนุญาตนะครับทีมภูเก็ตวอริเออร์
นั่งต่ำๆนั่งต่ำๆ
ต้องหาโค้ชแล้วนะครับเพราะว่ามันติดกัน3คู่เลยนะครับ
ขยับไปอีก
ภูเก็ตวอริเออร์นะครับภูเก็ตวอริเออร์ครับ ภูเก็ต ครับภูเก็ต
มันได้เรื่องบอกว่าแก้ม แก้มมันได้เรื่องไหมเนี่ย แก้มมันได้เรื่องกว่านั้น ต้องขึ้นแดงๆนะตัวเองบอกให้มันออกมาเลยมามันทำไม่เป็น
ขออนุญาตยืมโค้ชนะครับเอาคู่ที่4ครับคู่ที่4 special ครับพัชรินครับ special ทีมนั่งเลยครับภูเก็ตวอริเออร์ขออนุญาตยืมโค้ชตาปีก่อนนะครับ อัชมาครับคู่ที่4ครับ คู่ที่4ลงสนามครับคู่ที่5ครับคู่ที่6รอครับคู่ที่7รอครับ เราได้โค้ชแล้วนะครับ ขออนุญาตแข่งต่อเนื่องนะครับ
อาเลน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้วเตะแบบนั้นเลยเตะเขาล้มเตะ
อ้าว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  อ้าวอ้าว
ดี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 
เอ็นดู
ดีมากดีมากแบบนั้นเลยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟังดีแล้วดีแล้ว
ฟังฟังฟัง
ถอยมาถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ โค้ช
ใจเย็นรอก่อนรอก่อนมาตรงกลาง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 เตะเยอะอลินเตะเยอะเร็วเร็วสูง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 เตะเตะสูงสูง
เอ็นดู
อย่าจับอย่าจับ
อย่าจับลูกอย่าจับมือ
อย่าจับอย่าจับ
ล้มอีกแล้วเพื่อนล้มอีกแล้ว
อลินดีแล้วดีแล้ว อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเตะกันนะกอดกันไว้ก่อน
เอ็นดู เอ็นดูน้อง
อย่าเอ็นดูว่าเดี๋ยวคอนคู่อาติงก็แบบนี้นะ
แต่ว่า เออเออเออใช่ใช่
อาติงก็ติง เอาไหมอลินเอาไหมเตะแบบนี้นะแบบเมื่อกี้นะ เตะสูงสูงสูงขึ้นเร็ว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 อีกเร็วอีกสูงสูงสูง
เตะเตะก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 ะ
สูงสูงสูง ผลักด้วยลินผลักด้วยผลักผลักก็เตะผลักผลักผลักก็เตะเร็ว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 
อ้าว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 อลินอ้าวอ้าว
โอเคอลินดีแล้วนั่นแหละไล่ไปอลินอลิน
เอาชื่ออลินเหมือนกัน ชื่ออลินอลินเหมือนกัน อ้าวอ้าวอ้าว
ดีดี อีกทีเดียวอลิน ดีอลินอย่าฟาวนะอีกทีเดียวอย่าฟาวนะ ถ้าฟาวแพ้เลยเหมือนกัน
ก็คือฟาวอะไรอะ
ก็แม่เตะตามไง
อลิน
คู่ที่ห้านะครับ
ห้ามเตะตามนะเตะตรงนี้
3-4คู่ที่ห้า คู่ที่ห้านะครับ
ขาก็สูงเตะให้สูงสิลูก เตะให้โดนเป้าสีแดง
โอเคแล้วโอเคแล้ว งุนงิดแล้วเนาะ เฮ้ย เฮ้ยอลินอลิน ด้วยขาก็เตะไม่ใช่ไม่เตะขาก็เพื่อนล้ม
น้องพา นุพันธ์ พานุพันธ์ลงครับพานุพันธ์
โอเคตั้งใจนะตั้งใจนะ
น้อง
ตั้งใจ
ตั้งการ
ตั้งใจ เตะสูงเตะสูง
เออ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 
โอเค โอเค ถอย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 อันนี้ถอยอันนี้ถอยถอยอันนี้ถอยอย่าจับอย่าจับ
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ เออ เก่งมาก
โอเคเราชนะเราชนะเราชนะ
เฮ้ อุ้ยจริงเหรอ นี่รองแชมป์ประเทศไทยเหรอเนี่ยอุ้ยลูกเก่งมากขอจับมือหน่อย เออเก่งอะ รองแชมป์ประเทศไทยแล้วลูกคนนี้ <laughs> ถ่ายรูปหน่อย ราคาได้โอเค เด็ก ได้เหรียญทองก็ต้องได้ของขวัญ ไหนลูกมาเอามาคิดตังก่อนเอามาคิดตังที่แม่ค้าไป
ลำดับต่อไปเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลและผู้ชิงชนะเลิศนะครับ
ถ่ายเป็นรูปให้หน่อยเอาลูกถ่ายวิดีโอ พี่ก๊อฟถ่ายเป็นรูป ได้กี่โมงอะแก้ม
ปี31ครับ RUC Academy ภูเก็ต ธนกรแสงจันทร์แสงแก้วครับ ปี31ครับ RUC Academy ภูเก็ต เด็กชายธนกรแสงแก้ว
เต็งก็เข้าหลายรอบอะเดี๋ยวมันขึ้น ต้องเดี๋ยวเต็งดูในคลิปดิ
ฮัลโหล
ชกได้ด้วยเหรอเต็ง ขึ้นหัวแล้วว่ะเมื่อกี้ ขึ้นโลน เออ ขึ้นนี่ในกล้องมี
สีแดงกลุ่มกดคะแนนเสียต่อครับ
อย่ามีพฤติกรรมหาเรื่องเขาไม่ชอบ ไม่เข้าไม่เข้า อ๋อ อ๋อ เอ้า มึงตาบอดสีหรือเปล่า เออ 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 ฟีฟ่า มามามา อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ว้าวว้าวว้าว มันก็แค่นี้อ้าว อ้าว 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 ถูกแล้วถูกแล้วเขาดูว่าถูกแล้ว สวยสวยสวย ขาหัวขาหัว มันต้องช็อตหัวแล้ว เย้
ในเรื่อง
เหรียญทองนะคะ
ผมต้องเตะขาดตั้งแต่แรกแล้ว มันลงครับมันเก่าแล้วต้องเคี่ยวมันหน่อย ต้องเคี่ยวมันหน่อย
เหรียญทองนะยังร้องเลย <laughs> สู้ๆเก่งมากไปเหรียญทองยังร้องเลย เหรียญทองยังร้องเลย เด็กไม่มีคู่กำลังมาเลือกคู่นะคะ น่าจะได้กันเด็กอ้วนนี้เหมือนกัน เด็กใหม่น่าจะป.4 โจอันไม่รู้จะมีคู่ไหม ได้แล้วได้แล้ว
เป็นการประกาศรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมภูมิเซ่ชายนะครับได้แก่เด็กชายภูพิษสิทธิรักษ์ครับจากหัวหินเทควันโดครับ
เท่าๆกันอยู่ เท่าๆกันได้คู่แล้วเท่าๆกัน จับแน่น โค้ชนักกีฬาโค้ชพ่อ
ดูเพื่อนอาการเราไว้ด้วยดูเราไว้ด้วย การ
เต้
เต้นอย่าเตะเยอะเดี๋ยวหมดแรงกินอย่าเตะเยอะเดี๋ยวหมดแรง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เธออย่าหยุดหยุดไม่ต้อง ลูกกู โอ้ยยอมมีเห็นไหมว่าแต่ลูกเพื่อนลูกเองก็ นี่ ทำแบบนี้ลูก ว่าแต่คนอื่นว่าแต่ลูกคนอื่น มั่นใจว่าตัวเองจะชนะจะได้ไปสวนน้ำ
เก่งเตะเตะเตะ ซ้ายขวาซ้ายขวาลูกซ้ายขวา ซ้ายขวา เต้นซ้ายขวาซ้ายขวา
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก
ซ้ายขวาอย่า เตะเตะ
ดีหลบเก่ง
เตะเตะเตะ
โดนหักคะแนนแล้วเพราะว่าเตะขา
อย่าเตะขาเขาลูก เตะ เตะเตะ เตะลูก เตะ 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 เตะลูกเตะ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขา จะช่วย
เเจ็บแรงให้อยู่เฉย
น้ำใจนักกีฬาเว้ย
เตะสวยเต้นเต้นน้องเต้นเร็ว จับแล้วลูกจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
จับมือเย้ สู้นะตอน อันนี้ของเขาบีไหมของเขาบีไหมพี่ ของเขาขึ้นหัวแล้วว่ะคนนี้ ซีเหรอ โจอันเราเก่งอยู่แล้ว มานะมานะ ตั้งการ์ด เก่งมาก ดีลูกดี
ดึงเตะใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
รอ รอดึงเตะดึงเตะดึงเตะ หลบแล้วต้องเตะผลักแล้วต้องเตะด้วย ผลักแล้วต้องเตะด้วย หลบแล้วเตะหลบแล้วเตะหลบแล้วเตะ
เยี่ยมมาก โจอันหลบเก่ง เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
โจอันมาโจอันมา
โอ้ยครั้งแรกนะเว้ยครั้งแรกนะเว้ย คึกกันจัง ไป
ตั้งการ ตั้งการ
มึด
นิดเดียวนิดเดียวหลบนิดเดียว หลบนิดเดียว ให้ไวให้ไว
ลูก
ตัวอ่านให้เร็วกว่านี้
โจอันไวกว่านี้ลูกแพ้อยู่ เออ เออ เออเออ เออ เออ อย่าไปผลักอย่าเข้าแต่ผลักอย่างเดียวเตะก่อน
ดึงหลบ ให้ไวดิ ดึงหลบไปดิ ดึงหลบไปดิปึ๊บ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยหมดแรง
โอเค
เย้ รางวัลเด็กได้เหรียญทองนะคะ รางวัลก็คือเล่นสระว่ายน้ำที่โรงแรมนี่แหละทั้งวัน ไม่มีสไลเดอร์ ยกเลิกดีกว่าสวนน้ำ เล่นแต่ไอ้คลื่นนั้นไปเล่นที่ทะเลดีกว่า หรอที่คลื่นตรงนั้นสนุกเหรอ เออ เอาอย่าลูกตอนนี้คลื่นใหญ่มากเลยที่ทะเลอ่ะน่าจะซัดน้ำ เออ อ๋อกำลังรอเป็นไฟที่ยาวที่สุดในโลก ราด sour cream กับอะไรนะพี่ sour cream กับ sour cream กับหัวหอมชีสแล้วก็ สีเหลืองใช่ไหม โจอัน มาบอกมาพามาเที่ยวตลาดโจอันใส่บ็อกเซอร์มา <laughs> ได้มากเลยลูกหันไปว่าโจอันใส่กางเกงอะไรมาได้กางเกงเที่ยวกางเกงบ็อกเซอร์เลิศ นั่นคือพริกไทยเหรอจ๊ะ อ๋อไม่ใช่พริกไทยนะเอาดิกันลูกกินได้ไหมไม่ใช่พริกไทย เอาโอเค เอาหันมากินกับกล้องด้วย ตินหันมาสิ ขอบคุณค่ะ เอาเหมือนเดิม ตลาดเดิม
ของสองอย่าง
อะไร
ค่อยเดินมาก็ได้
ข้าวหมก
ไม่ได้ กิน
เอาที่ติดปากอะออกก่อน
อุ้ยน้ำลิ้นจี่เหรอ
อร่อย แต่ว่ามันหวานไง ลิ้นจี่มันหวานแล้วเขาอยากกินเปรี้ยวๆอ่ะ ไป
ทำไมมาแบบนี้
ใช่สมัยม้า นมสมัยม้าเลย ไป
หนูได้นะกินหนูได้ได้เป็นหนึ่ง ฝั่งนู้นเขามีเหนียวหมู ฝั่งนู้นมีเหนียวหมูอยากกินนะ
ผลไม้โอเคโอเคข้าวเหนียวหมูเดี๋ยวไปข้าวเหนียวหมู ซี่โครง ซี่โครงของขายขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกอะ หอมเต้ของขายเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะ เขาว่าช่วงนี้ของเยอะกว่า ช่วงนี้ของเยอะกว่า วันก่อนอะ
เป็นอันนี้
จ๋าจ๋า โอเค เอาอะไรลูกนั่นตังโจอันให้ลูกฝากเหรออ๋อน้องฝากไว้ อย่าไปใช้ของเขานะ5 ลูก 50 7 ลูก 60ไส้ไก่ปลาหมึกไม่ได้ ทูน่า แซลมอนได้ปลาได้ สาหร่ายเอ็มไก่ ปูอัด ฮะ7 ลูก 60คุ้มลูก ปลาทูน่าโอเค กินหมดไหมลูก หมดอยู่แล้วโจอานากินเก่ง พ่อค้าพ่อค้าพริกไทยไม่เอานะ โอเค น้องแพ้เหรอเอ้ยอะไร โอเคได้โอ้ยตกใจนี่ร้านที่มาไม่เคยได้กินนะคะวันนี้พี่เขาเหลือก้นหนึ่งที่เขาให้ เอ้า อาลิน
เอาจนตัวสุดท้าย
อาลิน พี่เขาน่ารักมากเลย ดูเอาไว้น้องจนตัวสุดท้าย เอ็นดูกุ้งมาเลยก็ว่าฉันรอดแล้ว แต่ฉันไม่รอด ลูกสงสารมันไม่ต้องไปชี้แล้ว เจ้ากินกุ้งเต้นเหมือนเขาเลยเขาก็ชอบกินกุ้งเต้น นี่นะคะลูกฉันของแท้นะคะชอบกินกุ้งเต้น
มันจะวิ่งผ่าน
เอากินเลยมาเปิดถุงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาตักโอเค ขอบคุณมากนะคะ ดูพี่เขาให้อีกพี่เขาใจดี โอเค เดี๋ยวหาดู อ่ะโชว์ปอบ
กินแล้วเดี๋ยวมันดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกุ้งยังดีอยู่เลย
อร่อยไหม
<laughs> กุ้งกระเด็น เธอเองโอเคไป แมงกะพรุนจริงๆหรือเปล่า จริงๆเหรอ แมงกะพรุนจริงๆเหรอ ไป ลูก ลูก อาติน เดินทางนี้ ไอติมผัดนั่นอยู่ทางนี้นะ
หนูมาแค่ปลาอีกอ่ะเคย
พอ
แล้วก็
อลินแช่ปลาจำได้ไหมว่าไม่ถึง5 นาทีอ่ะ
ก็ได้ รอบ พอดีว่ารอบเนี้ย เพลงว่าหนูอ่ะ จะไม่ ปลาเรือผัดปลาทิ้ง
หาทำ
อะไร
เอาอย่าไปเดินขึ้นร้านเขามาเร็ว
มาเตรียมตัวใส่สีคือสีนี้เลยนะ เตรียมตัว ไม่สวยนะ
อย่าไปจับลูก